การจูนจิตมีประโยชน์อย่างไร อย่างที่บอกไปว่าการจูนจิตคือการเชื่อมกระแสพลังงานของผู้จูน คืออาจารย์สถิตธรรม เข้าไปเชื่อมต่อกับกระแสพลังงานของผู้รับ จนทำให้จิตใจของผู้รับการจูนมีพลังเพิ่มมากขึ้น จนจิตมีความสงบ สว่าง เบิกบาน จิตแบบนี้เมื่อเราอธิษฐานอะไรก็จะเกิดผลสำเร็จ และจะทำให้เราเข้าถึงการตื่นรู้ในระดับปัญญาญาณ จนเกิดภูมิปัญญารู้แจ้งในเรื่องต่างๆด้วยตัวของเราเอง เราจะรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งในร่างเดิม และจะทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบที่เราอยากเป็นจริงๆ เราจะตอบคำถามได้ว่าเราเป็นใคร เราเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไร และจะต้องใช้ชีวิตต่อไปแบบไหนที่จะเป็นชีวิตที่แท้จริงของตัวเรา ใครที่ไม่อยากเปิดประตูชีวิตผิดบานอีกต่อไป หรือคิดว่าชีวิตนี้มันสั้นเกินกว่าจะลองผิดลองถูก หรือไม่มีเวลามากพอที่จะรออีกต่อไป ก็ลองเปิดใจศึกษาวิธีที่จะทำให้เข้าถึงความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ตามวิธีการของอาจารย์สถิตธรรม เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ แบบที่ตัวเองปรารถนาเร็วขึ้น
ในที่สุดผมก็ได้ค้นพบ ความมหัศจรรย์ของชีวิตที่เราเรียกว่าการวาร์ปโค้ด เป็นกระบวนการที่ทำให้ผมตกผลึก กับการหล่อหลอมตัวเอง มันไม่ใช่แค่การเดินทางไป ทุกหนทุกแห่งในโลก มันไม่ใช่การไล่ล่า สิ่งที่เรา คิดว่ามันมีคุณค่าที่สุดสำหรับชีวิตของเราจากโลกภายนอก แต่มันอาจจะหมายถึง การค้นพบคุณค่าที่สุดยอดที่สุดในตัวเอง ซึ่งนี่แหละคือกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของผม จากการเดินทาง จากการแสวงหาจากการค้นพบมันเหมือนกันก้าวไปสู่โลกใหม่ New World ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกว่าโลกในมิติที่ 5 ไม่ใช่โลกในมิติที่มีระยะทาง มีขอบเขต หรือมีสัดส่วน แต่มันเป็นโลก Infinity ที่จะทำให้เราค้นพบ ความล้ำลึกในตัวเองนั้น จึงเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่าการวาร์ปด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง แต่เป็นการวาร์ปจิต ในอนุภาคทางควอนตัม ที่อธิบายในความจริงทางฟิสิกส์ว่าสรรพสิ่งสสารพลังงานไม่สูญสลาย เพียงแต่จากสสารอาจจะกลายเป็นพลังงาน และจากพลังงานก็อาจจะคืนสู่ความเป็นสสาร สลับกันไปสลับกันมา ในจักรวาลที่มีความ มหัศจรรย์ในตัวมันเอง ไม่ว่าน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง กลายเป็นก้อนเมฆกลายเป็นหยดน้ำและกลับไปคืนสู่ท้อง ทะเลและมหาสมุทรดังนั้นกระบวนการของการวาร์ปโค้ดจึงเป็นกระบวนการที่ทำให้เราตกผลึกของจิตวิญญาณทำให้เรารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตที่เราถอดสมการของจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกในระดับของ Cosmic Frequency หรือคลื่นแห่งสนามพลังควอนตัมพลังจักรวาลดังนั้นการโค้ชจึงเป็นศิลปะไม่ใช่เป็นเพียง knowledge ไม่ใช่ความรู้แต่มันคือศิลปะมันคือ art of living มันคือวิธีการที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณ ที่ทำให้เรา สลายเปลือกสลายตัวตนกลับคืนสู่ความเป็นแก่นแท้ค้นพบความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตมันเป็นความสมบูรณ์แบบมันเป็นความสอดคล้องมันเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า synchronicity มันเข้าถึงกฎ the law of attraction กฎจักรวาลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงความเป็นทุกสิ่งเราเข้าถึงจักรวาลภายในของเราเข้าถึงการค้นพบอาณาจักรที่เราไม่เคยสำรวจมาก่อนแล้วเราก็ตื่นตาตื่นตะลึงกับการค้นพบโลกใหม่กับจิตสำนึกใหม่กับประสบการณ์ใหม่ที่เราเรียกว่า spiritual experience ประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันมีค่ามากกว่าความเป็นสสารจิตวิญญาณของเรามันมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ มากกว่าการมีชีวิตเพียงแค่มีลมหายใจมันเข้าถึงพลังของความเป็นพระเจ้าในตัวเองมันคือการจูนตัวเองกับจักรวาลที่เราเรียกว่าการเข้าไปเป็นพระเจ้าซะเองการไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าซะเลยมันคือกระบวนการที่เราเรียกว่าวาร์ปโค้ดซึ่งพวกเราทุกคนสามารถค้นพบประสบการณ์นี้ได้ด้วยตัวเองจากการเชื่อมต่อพิเศษที่เราสามารถฝึกฝนได้ด้วยตัวเองมันคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ว่าธาตุรู้ เราต่างเป็นพลังงานที่เป็น ต้นกำเนิดของ ชีวิตอันสูงส่งเราคือชีวิตที่ถูกค้นพบจากการตื่นรู้ของผู้รู้และเมื่อผู้รู้เป็นอิสระจากสมมุติหรือสิ่งที่รู้หรือสิ่งที่ถูกรู้ผู้รู้ก็จะกลายเป็นนิรันดร์ผู้รู้ก็จะเข้าสู่ความเป็นวิมุตตินี่คือการเชื่อมต่อพิเศษของกระบวนการที่เราเรียกว่าการวาร์ปโค้ดที่พวกเราทุกคนสามารถค้นพบความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเองได้อย่างแท้จริง
ถ้าเรารู้ว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้ดีกว่านี้ แล้วเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไม